สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูแกงเผ็ดหมูมะเขือเปราะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นมะเขือเปราะนะครับ ผมก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเท่านี้เลยนะครับ แล้วก็แช่น้ำไว้เพื่อไม่ให้มะเขือมันดำนะครับ ตามด้วยพริกแกงครับ พริกแกงวันนี้ผมก็ตำเองเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหมูครับ ผมก็หั่นชิ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ชิ้นไม่ใหญ่จนเกินไปนะ ตามด้วยหัวกะทิแล้วก็หางกะทินะครับ หัวกะทิก็จะเป็นถ้วยสีดำเลย ตามด้วยใบกระเพรานะครับ ก็เด็ดมาจากสวนครับ แล้วก็จากนั้นก็เด็ดใบเตรียมไว้ได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลย นำหัวกะทิลงไปครับ ตามด้วยพริกแกงที่เราตำไว้นะครับ หรือว่าใครจะซื้อก็ได้นะครับ อันดับแรกเราก็ใส่หัวกะทิลงไปก่อน จากนั้นเราก็ใส่พริกแกงลงไป เราก็ใช้ทัพพีของเรานะครับ เกลี่ยให้พริกแกงกับหัวกะทิของเรานะครับ ละลายเข้ากันก็เช็คดูความ เข้มข้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการติดไฟนะครับ แล้วก็มาเคี่ยวกะทิให้แตกมันนะครับ ระดับไฟเราก็จะใช้เป็นไฟอ่อนนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะครับ แบบนี้เลยนะคะ ใช้ตะหลิวของเรานะครับ ผัดไปผัดมาแบบนี้เลย นะครับ เคี่ยวไปเคี่ยวมาแบบนี้เลย กะทิเราจะ ค่อยๆดัน พริกแกงสีมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆ แบบนี้ก็ยังไม่พอนะครับ เราก็ไปต่ออีกนิดนึงนะครับ แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่คือกะทิที่มันแตกมันแล้วนะครับ เราจะ เคี่ยวโดยใช้ไฟอ่อนไปเรื่อยๆ จนเป็น สีแบบนี้นะครับ มีความมันขึ้นมาบนผิวกะทิแบบนี้เลยเราได้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เมื่อกะทิของ
ก็ใส่เป็นหมูชิ้นที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไปครับ จากนั้นก็ผัดต่อในกะทินี้เลยนะครับ ผัดจนหมูสุกสัก 80% นะครับ นี่นะฮะ หมูของเราก็เริ่มสุกได้ที่แล้วก็เตรียมหางกะทิมาได้เลยนะครับ ก็ค่อยๆใส่ลงไปนะครับสำหรับหางกะทินะ นี่เลยใส่ไปก่อนครับ จากนั้นก็คนดูนะครับ ไม่ให้มันเยอะจนเกินไปนะครับ แค่พอท่วมหมูขึ้นมานะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้ จากนั้นก็เปิดไฟเป็นระดับไฟกลางได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็รอน้ำเดือดกลับขึ้นมา เราจะมาปรุงรสชาติกัน เครื่องปรุงที่เราจะใส่ลงไปก็จะเป็นผงปรุงรสครับ ตามด้วยน้ำปลา เพียงเท่านี้เลยนะครับ จากนั้นก็ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันครับ ก็รอน้ำเดือดกลับขึ้นมาอีกทีนึงก็นำมะเขือมาเตรียมไว้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ น้ำเนี่ยเราไม่ได้เติมเลยนะครับ เวลาที่เราใส่หมูลงไปเนี่ย มันจะเพิ่มน้ำขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ พอน้ำเดือดกลับขึ้นมาแล้วก็ใส่เป็น มะเขือลงไปนะครับ มะเขือมันก็จะมีน้ำในตัวเหมือนกันนะครับ แกงเผ็ดหมูของเราก็จะได้เป็นน้ำที่มันพอดี น้ำก็จะไม่เจิ่งนองจนเกินไป น้ำแกงของเราก็จะมีความเข้มข้นครับ ขั้นตอนนี้พอใส่มะเขือลงไปแล้วก็รอน้ำเดือดกลับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ มะเขือของเราก็จะสุกพอดี เตรียมใบกะเพราไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาโรยใบกะเพรากัน น้ำเดือดกลับขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็นำกระเพรานะครับมาเตรียมโรยได้เลย นะครับโรยลงไปครับจากนั้นก็ใช้ตะหลิวของเรานะครับ คลุกเคล้าให้หอมครับดัน ใบกะเพราลงไปในน้ำนะครับให้ความหอมมันกระจายพอไม่เกิน1นาทีก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยก็ได้เมนูแกงเผ็ดหมูมะเขือเปราะนะครับรสชาติเข้าที่แล้วก็ลงตัวต้มง่ายๆมะเขือของเราก็ไม่ดำด้วยนะครับก็วิธีง่ายๆใช้การแช่น้ำปกติเลยนะครับแล้วก็นำมาทำมะเขือของเราก็ไม่ดำนะครับ นี่นะครับทำไม่ยากนะครับเพื่อนๆก็ลองนำไปทำตามกันดูได้และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับและไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ